ฝากกดไลค์กดแชร์ให้
เอา
เอาไหม
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ คำน้อยนะคะบ๊ายบา
จุ๊บจุ๊บ
ย
I love you
อายับอายับโย
หอมแก้ม
ผมชื่อดาว ผมชื่อดาวก่อน
มา
พร้อมแล้ว
อันนี้คุณจะไปไหน
พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
จะไปไหน
จะไปบ้านพี่ดาว
เว้อมันไปถึงไหม
ไปถึง
ไปถึงใช่ไหม
ใช่
ไปกันเลย
ทำไมไม่มีกุญแจ
อะไรนะ
ไม่มีกุญแจ
ไม่มีกุญแจ อ้าว มันหายไปไหนอ่ะ
ไม่รู้
อยู่นี่หรือเปล่า
ขับน้องจะขับแล้ว
เร็วๆคำน้อยจะขึ้นแล้ว
พร้อมแล้วพร้อมตัว
พร้อมแล้วตื่นเต้นตื่นเต้นก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่บอกให้แม่ FC ก่อนกุญแจอยู่นี่ค่ะ
กุญแจอยู่นี่ค่ะแล้วก็ที่ถีบไปเลย
ค่ะ
หนูจะขับแรงนะ
ใช่
ขับเบาๆนะ สวัสดีครับแม่ FC หรือยังสวัสดีครับ ครับเสียงด้วยลูกเสียงด้วย
เอาไหมเอาไหมสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับก่อนเสียงเลยดิ ครับดีสวัสดีครับสวัสดีครับครับเร็วสูง
สวัสดีครับ
สูงอ่ะ
พอแล้วมา ไปรีบไปกันเถอะค่ะ
ไปขึ้นรถ อย่าไปแรงนะค่อยๆพร้อมแล้ว
พอแล้ว
ปี๊ก่อน
ไป
<laughs> ไป
โอ้โห
ไปกันเถอะ
โอ้ โหโอ้โหโอ้โหโอ้
เบาๆลูกเบาๆไปทางไหนเธอ
ไม่รู้ไปทางนี้เขารู้มาหรือเปล่า กล้วยน้อยตกแล้ว
กล้วยตกแล้วเห็นไหม อันนี้ซิ่งมากอ่ะ
โอ้
ครับก่อน
ครับ
ครับ
ครับ ครับไม่มีเสียง
มีเสียงด้วย
ไม่เสียงด้วย
หนูจะหนูรอคำน้อยด้วย
โอเค
วันนี้เราเดินเล่นนะ
โอ้
ดูเฮ้ย
เบาๆเบาๆ
นี่ธุรกิจแดงเซ
คำคูณ
พวกจวด
คำคูณ คำคูณ
อาชัดเทนี่นุ
อะไรเศษคูณเลย
แสนคูณครับ
ฮะ เฮ้ เฮ้ โอ้
โอ้พี่ดอกเลย ขอเพื่อน ไปหาพ่อทองคำไหมลูกไปหาพ่อทองคำไหม
ออกกำลังกาย
ปวดโป้เล่นเครื่องอย่างเดียว โอ้ แล้วทำไมมันจะเสียหรอ
โอ้โอ้โตแตกโอ้
อ๋อมาบอกลูก หนูไม่มีเบรกนะจะบอกให้
โอ้
เบรกไม่มีนะ ไอ้ดิจับอันนี้
ไปว่าคำน้อยไปแล้ว เออ
เบาๆลองพ่อรถมา
ตายแล้วลูกชายข่อยโอ้ลูกสาวข่อย
เบาๆ เอากล้วยมาหน่อย กล้วยหน่อยกล้วยหน่อยกล้วยหน่อย หอมกล้วยหน่อย
เฮ้
อ่ะป้อนกล้วยน้องป้อนกล้วยน้อง คำน้อยเริ่มเซ็งนะวัยรุ่นเซ็ง
เอาของ
คำน้อยวัยรุ่นเซ็งนะฮะ
เอา
โอ้โหป้อนแต่ในปากเลย
ไปกันต่อ
บ่ขี้คำน้อยแต่ลูก
ขี่คำน้อยไหม
ไม่ขี้ อุ้ยอะไรเป็นไร ฮะ เป็นไร
มัน คือน้ำลาย คำน้อย
โอ้มันเปื้อน
ต้นเพื่อน
ไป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 
เบาๆเบาๆมึงอย่าไป
ที่ อันสะดวกสบาย ของข้าวหอมนะคะสายจวด
พนักงานกล้วยไม่รู้เรื่องเลย เรื่องอะไรเลย
โอ้โห
โอ้โหสิ
ซิ่งซิ่งครับพาคำน้อยไปบะ
ทำไมมาเอามา
เอาป้อนคำน้อย เดี๋ยวคำน้อยจะเร่งเครื่องให้เอาไหม
โอเค
โอเค
ทำไมมาเล่นเครื่อง
อะไรนะ
<laughs> อะไรนะ
มาเล่นเครื่องคำน้อย
คำน้อยมาเร่งเครื่อง คำน้อยเร่งเครื่องให้น้องหน่อยสิ
คำน้อย
จึ้งโอ้ย
มันจะสั่นสุดสักนะเนี่ย
<laughs>
ทำแบบนั้นลูก
โอ้ย วันนี้ไม่รู้ว่าเป็นคลิปอะไรนะคะวันนี้
นี่ ลูกสาว
จอดแล้วก็จับขี่ช้างเลยวะ
ช้างไหม จอดนี่แหละ
ขี่ช้างบ้างวะ
หญ้าสวยมาก
ยาสวยมากๆเลย เออยาสวยมาก
มา มา บุ
โอ้ภาพสวยมากมากเลย
มา โอ้โหเราคำน้อยก็นอนได้ดีเลยนะ ออกมาออกมา เฮ้ย
ไม่เล่นนะ
ออก
มาหอดเห็ดเอียงบุ มันมาม่วนครับผม
มันเสียงไง
ตูดมัน
ตูด
อะไรนะ
แอวลั่นไปเล่นไปเล่นไปแอวลั่นเสียงดัง ดังปัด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 
ดังปัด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 
จึงจึงถึงจึงจึงถึงจึงถึงจึงจึงถึงจึงถึงจึงจึงถึงตรองตรองตรองจึงถึง จะเป็นเพลงยังดอกถึงถึง
น้องจงคำน้อยกินยา เฮ้อไม่เอาไม่ต้อง
บาดิงวาละ
ตึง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 
ว่าพาคำน้อยออกมาวะ
ทำไมไม่ออกไป
จับหูจับหูจับหูนี่เอามือจับหูน้อง ระวังช้าง
พามานี่ลูกพามานี่
พาไปหาแม่ระวังช้างด้วยระวังเหยียบขาด้วย
ไปหาแม่
สวัสดีครับหน่อย
เอาสวัสดีครับ
มาครับ
บอกคำน้อยสวัสดีครับเร็วสวัสดีครับสวย
โอ้ยครับช่วย
สวัสดีครับดีๆ
ครับ
ครับดีๆลูกครับดีๆครับดีๆครับ
ครับดี ครับดีดี
ข้าวหอมไม่มีกล้วย
อุ้ย บอกได้เลยนะ เอาไหมเบิ้ง
บอกคำน้อยนอนสิ
คำ
คำน้อยนอนลง
นอนลง
เจ็บเจ็บนอนเจ็บลงเจ็บลง
เจ็บเจ็บ
สวยเลยครับเจ็บ
นอนลง
โอ้ย
หุย
โอ้ย
สุดยอดเลยอาตีหัวด้วยจำจำจำ
ตีหัวด้วยจำ ตีหัวตีหัว
นั่นจำจำเบิร์ด
กอดกอดกอดน้องลูกกอดกอดระวังหูระวังหู
เด็กคนนี้ทำได้ยังไงครับ สุดยอด หอมด้วยหอมด้วย
หอมแก้มหอมแก้ม หอมตรงแก้มน้อง
หอมแก้มน้องแหม
ไหนนั่งเก๊กท่าสินั่งเก๊กท่า
นั่งลงนั่งสวยๆ
นั่งเก๊กท่าข้างหน้านู่นตรงขานู่น
นั่งขาน่ะ
ตรงขานู่น
สวยๆดิ Action
อย่า
Action
I love you
I love you
I love you.
you
I love you
I love you.
I love you ลูบหัวน้องลูบหัวลูบหัว เอานี่นอนลงดีๆลูกนอนดีๆ ไม่ไม่ไม่ จับหูจับหู
จับหูอีกจับหูกินหญ้าไป ระวังขาเด้อลูกระวังขาเด้อเอาขาออกมาแน่ลูก ไปจุ้งหัวนี้
มานี่ ไปนู่น
คนอื่นเขาดื้อใส่ของเล่นอันนี้ดื้อใส่ช้าง จังสินะครับลูกช้าง
มันนี่ลืมเอาเสือกมาให้ลูก
ไปกินนู่น
บอกคำน้อยหยุดเอา
หยุดก่อน
เอาเอา
หยุดก่อนเฮาเฮา
เอาเอา
เฮานิ่ง
เอาแล้วหนูเฮานิ่งหนูไม่หยุด
มาออกมาหนึ่งวางพี่
ครับพี่
มาที่มาที่
อย่าซ้ำ
เลี้ยวขวาเลี้ยว
เราต้องคอยระวังด้วยนะครับ
เราต้องดูแลด้วยนะพ่อนะ
มาลูกมา
มา
จับข้างเดียวพอ
โอ้ยคนก็เหียนน้ำนกกระได
มา คนจะสั่นน้ำ
มา เอาหนึ่ง เดี๋ยวตรงนี้
ระวังระวังขาลูกระวังขา
โอ้ ย ก็หอมดูขาหน่อยลูกเอ้ย
เราต้อง safety อย่างไวนะฮะ เอา
เขาต้องเอาเสือกเลยพอ
ใช่
เสือกของพ่อน้อง
เดี๋ยววันหน้าดีกว่าวันหน้า
วันนี้เราฝึกก่อน
วันนี้เราฝึกก่อน
ขี่คอเลย
ขี่ได้น้องนิ่งมาก เดี๋ยวพอได้
ไม่
<laughs> เออมืดแล้วใช่ไหมเธอ เดี๋ยวเราก็
มา ไปพาคำน้อยกลับบ้านกัน
เดี๋ยวต้องนั่งกีตาร์ แบบลงมาครับ
มานี่ก่อนมานี่ก่อน ออกมานี่มา
กลับบ้านกัน
อะไรนะ บอกคำน้อยไปไหนนะ
กลับบ้าน
ไป
ป้ากลับบ้าน มา เอานิ่ง ไป
โอ้
<laughs> ไม่มาแล้ว บอกคำน้อยนอนลงอันนี้
เก็บ
จับลงเร็ว นอนลง จับดิ
เร็ว
จับ
เร็วแต่
จับลง
กลับบ้านแล
จับลงนอนดีๆบอกคำน้อยนอนดีๆ
้ว
แล้วก็นั่งปิดคลิปโอ้โห
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้
เอา
เอาไหม
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ คำน้อยนะคะบ๊ายบา
จุ๊บจุ๊บ
ย
I love you
อายับอายับโย
หอมแก้มคำน้อยด้วยหอมแก้มคำน้อยด้วย หอมแก้ม หมดลุกเลยเนาะโอ้ย โอเคนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวโอเคนะครับแม่ FC ก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยว ครอบครัวเราเดี๋ยวจะขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้เริ่มมืดแล้วนะฮะก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นความสามารถนะฮะความรักความผูกพันของน้องข้าวหอมกับน้องปลาขะแยงใช่ไหมลูก โอเค bye bye แม่ FC ไปก่อนนะครับฝากติด <laughs> เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะขอบคุณมาที่ลูกเร็ว
เอา
เอา ดื้อไปแล้ว <laughs> ขาหัว
โอ้สายโหดขาวโหดแห้ง
ไปกันเถอะไปกันเถอะ
มา
ไปแล้วไปแล้วครับ